สวัสดีนะคะ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กจ้า วันนี้ช้างมาร่วมงานวันเกิดของอ่าร้านสิริพรนะคะนี่วันเกิดของช้างหรือวันเกิดของคนก็ไม่รู้นะนี่ช้างกี่เชือกเนาะสิบแปดบอก ไม่รู้ช้างกี่เชือกนะคะนี่ประมาณสิบแปดเชือกหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะนี่มีพลายนิ่งหนงพลายลีโซโอ้ลีโซใส่ชุดมาคนเดียวพี่บะมีพลายอาร์มแล้วก็น้องนิ่มบางนุ่มนิ่มพลายโจ้พลายแมกนัมแล้วมีอีกกี่เชือกหลายๆเชือกเลยพลายอาร์มก็มานะคะงานนี้แต่ขนุนของเราเป็นอะไรไม่รู้นะคะนี่แม่ควานก็ไม่ทราบว่าเป็นอะไรเพราะว่าแม่ควานไม่ได้มานะคะนี่ได้ยินแต่ควานโอ๊ตโทรบอกว่าเอาไม้สวยมดแดงมาหน่อยเอาไม้สวยมดแดงมาหน่อยเขาว่าไม่รู้เป็นอะไรหรอกขนุนนี่เพียงแค่ผู้ใหญ่โอ๊ตโทรว่าไม้สวยมดแดงนี่ใจก็เต้นแล้วแม่ซีใจเต้นไม่เป็นจังหวะเลยผูกขาผูกแขนไว้แล้วอนุนนี่โอ้ยหาวอีหลีโอ้ยปวดหลังมากเลยเคล็ดหลังมากปวดหลังจริงๆอืมโซเป็นไรนูนเอออันนุนนี่อันนั้นบอคุณฮะก็ต้องบ่เพ้ออันเพ้อก็บ่ได้หัวหน้าจั่วฮะแม่นบ่
Đậu kia đậu kia.
ก็ต้องมีเพ้อดอกเดี๋ยวเราเอออนนี่ ดีนะที่มีไอ เสาอยู่ตรงนี้ เกเตเน่าเด้อหนูเอ้ย save ทั้งช้าง save ทั้งช้างเชือกอื่นแล้วก็ save ทั้งควานนะคะนี่ save ทุกอย่างเป็นอะไรขนุน อยากลองอันใหม่บ่นี่อยากลองไม้สอยอันใหม่บ่นี่ มาแล้วช้างกำลังเดินทาง สงสัยรีโซใส่ชุดมาเชือกเดียวดิ อืม เอาโซ่ลุมหลักนี้ไว้นะอันนี้ผูกขนุนไว้นี่ก่อนเดี๋ยวตอนเย็นค่อยว่ากันใหม่ เป็นยังอยู่เตอ
ห้องซื้อไปเลย เอาเลย นี่ลงไปกันหมด
เพิ่นตกบ่ เพิ่นตกสร้างบ่
บอบตก ปัดก้อน
ฮะ
ใส่ปอกไปก่อนมัดไปก่อน
โอ้มาได้ก่อน
ใส่ปอกหลังปอกหยังก่อน
บ้านนี้อยู่หม่องใด น้ำน้ำหน้านี่นะ
เออลงมากอ่ะนะเราว่านะ เอ็ดเสียงเรามากันอันนี้เลย
โอ้อันนั้นไม่เสียงใส่
เสียงนี้มันก็ มันก็เงงงงงงวันนี้ก็
อันนั้นพี่บาเนี่ยเนาะ
วันนี้ ปั่นบาโจไปเทียบไอ้ดาโจ
อืม
มันก็เลย ไอ้ลูกลือลงไปมัดตอนแรกผมจะ ลงไปมัด ว่าจะมาเที่ยวอาจูมันบ่เอาเด้มันบ่เป็นเอาอาจูเป็นหมู่เด้
มันจะเอาตัวไหน
มันเอาเลย
มันเอาเลย <laughs> มันสิแล่นอย่างเดียวบ่
ฮะ
มันสิแล่นไปอย่างเดียวบ่
บาดนี้อันนี้ล้างเดียวเลยแล้วไปอย่างเดียวแล้ว ไอ้ลงเรือเราเกี่ยวก็โต้นั่นก่อน เกี่ยวเราก็ใส่ปอกหลังกันเลย ใส่เชือกปอกตัวปอกลูกผมใส่ใส่ ปอกหน้าปอกหลัง
แกได้ยินเสียงว่าเอาหอกมาแน่นี่คอยก็ใจตุ๊บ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 แล้ว <laughs> โอ้ย
เด้ผมมันตะเลยว่าว่าว่าแต่มันสิบ่เป็นแห้งเด้
เออ
เออว่าแต่มันสิบ่อันนี้ซำนี้เด้ พอไปแล้วไปว่าบ่ได้แล้วนี่หาเรื่องแล้วมันหาเรื่องแล้วมันเป็นญาติแล้ว ว่าแม่นญาติมันบ่ได้ญาติหยังมันหาเรื่องเลย
เออ
มันหาเรื่องโดยตรงเลยครับ มันหาเรื่องโดยตรงเลย มาโยนโซ่ตรงแล้วมันยังบ่อันนี้เด้มันยังบ่เศร้าเด้
อืม
นี่เราบ่อันนี้แห้งกว่ากันเราบ่ได้ตีมันบ่คือจะได อาจูยื่นไว้เป็นหมู่ไว้เข้าใกล้ตัวมันบ่ได้จับแต่มันบ่หันกลับมาหันบ่หันหันหน้ามาสู่
อืม โอ้ยสร้างผู้ใดใส่ชุดมากก็ไปถอดชุดเด้อ เฮ้ย <laughs>
อันนี้ก็ใจเย็นจะหน่อยความเอานะ
<laughs> เลาะลงไปกลัวนะบิดอ้อมละไว้ไป โอ้
เจ็บขา
<laughs> แม่นบ่เป็นตาเลี้ยงสร้างดอกเลี้ยงงัวโลดอ่ะ <laughs> คือคือคือ <laughs> โอ้สวยมากเลยเออ เป็นยังไงอะนุนอะนุนอยากโดนเด้อะนุนนี่ นั่น เออ โอ้นุน เฮ้ย อืม
เรียบร้อยโซดามากินก่อนครับใจเย็นก่อนเลย
<coughs> รีโซร้องอะไรเทโนรีโซนี่เออดูเอาเข้าบทอ่อนแล้วนุน เป็นอะไร เดี๋ยวเราแจ้งข่าวเย็นนี้ เดี๋ยวเราถามควานโอ๊ตละกันว่าเป็นอะไรหรือไม่ควานโอ๊ตอาจจะพูดในคลิป อื่นก็ได้
กันว่ามาเกี่ยวบ่นี่ลูกใส่ปวกก่อนนี่ เอาโจมาเกี่ยวมันบ่ได้ว่าเอาโจเป็นหมู่แล้วตั้มเอาโจตึ้มตึ้มถอยต่ำถอยต่ำ เราจับต่อไป
นี่ บ้านอยู่นู่นเองนู่น อากาศไม่ร้อนทำไมขนุนใจร้อน ตกใจเสียงมันนะ ตกใจเสียงมันนะโบขนุน มันนะเสียงดังบ่นุน นี่ต้องให้มันอย่างนี้ต้องให้แม่แม่มานะปลอบใจขนุนแล้วนี่ หญ้าสักร้อยมัดสองร้อยมัดเนี่ย มานะรับผิดชอบ เออ อ้วนตุ๊บป่องเลยดูอะ ไปแล้วเดี๋ยวยังไงแจ้งให้ทราบทางไลฟ์สดหรือไม่อาจจะมีคลิปของควานโอ๊ตพูดนะคะนี่ แล้วสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ